งามอีหลี มันหญ้าจริงหรือหญ้าปลอมนี่
น่าน่าน่าจะปลอมเนาะ
หญ้าปลอม
จ้ะมันงามค่ะโคตรอันนี้กำลังเตรียมงานบวงสรวงพรุ่งนี้ แล้วก็งานอัน
บวงสรวงรัชกาลที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
แล้วก็จัดงานสงกรานต์วันสงกรานต์
อ่าจัดงานสงกรานต์ด้วย เขาก็เลยไม่ให้เข้าเนาะตอนเย็นเนาะ
เราไม่ให้เข้าเราเข้ามานิดเดียวเอง
น่าจะ อืมเราเราแอบเข้ามา
เข้ามานิดเดียว
<laughs> แอบเข้ามาอยู่บนอัฒจันทร์
บนอัฒจันทร์
สวยงามมากนะคะยิ่งใหญ่มาก
โอ้สวยงามมากเลยค่ะ สนามฟุตบอลอะไรนะ
ช้างอารีนา
ช้างอารีนา
อ่าบุรีรัมย์
ของเนวินเนาะ
จ้ะ
ที่จังหวัดบุรีรัมย์
แล้วด้านข้างด้านข้างสนามฟุตบอลนี้ก็จะมีสนามแข่งรถอยู่ด้านข้างซ้ายมือ
อ๋อ